สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้มาทานเฉาก๊วยกันดีกว่าค่ะ เฉาก๊วยพร้อมดื่ม เฉาก๊วยในน้ำเชื่อม ดื่มแล้วสดชื่น ชื่นใจดีนะคะ ใครจะทำกินเองหรือว่าทำขาย สร้างเป็นอาชีพได้ดีเลยในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้ วันนี้ใช้ผงเฉาก๊วยตาติ่งฟง มีหลายยี่ห้อนะคะ ลองเลือกดู สั่งทาง Lazada หรือว่า Shopee ก็ได้ ส่วนด้านหลังซองเนี่ยเขาจะมีบอกวิธีการทำ ถ้าใครไม่สะดวกก็ดูตามคลิปได้เลยจะง่ายกว่าค่ะ เตรียมน้ำแช่ผงเฉาก๊วย สี่ร้อยมิลลิลิตร เราจะใช้แค่ครึ่งซอง หนึ่งร้อยกรัม ถ้าใครทำทานเองไม่สะดวกที่จะทำ ก็ซื้อเฉาก๊วยที่ทำสำเร็จแล้วก็ได้ มีขายตามตลาด ตามห้างซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายนะคะ ก็จะมีเป็นแบบเป็นกระป๋องหรือว่าเป็นถังที่ยังไม่ใส่น้ำเชื่อมนะคะ แต่ถ้าใครทำขายแนะนำให้ซื้อผงเฉาก๊วยแบบนี้ ก็จะลดต้นทุนไปได้เยอะเลย พอใส่ผงเฉาก๊วยเสร็จแล้วก็คน คนให้เขาเป็นเนื้อเดียวกัน ถ้ายังละลายไม่หมดเขาก็จะเป็นวุ้นเป็นเมือกๆแบบนี้ ต้องละลายให้เข้ากับน้ำ ไม่งั้นเวลาเราไปกวนตั้งเตาไฟ เขาก็จะจับตัวเป็นก้อน พอคนแล้วไม่มีเมือก ไม่มีเป็นวุ้นๆแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็เตรียมน้ำเปล่า แปดร้อยมิลลิลิตร ใส่ใบเตย เพิ่มความหอมค่ะ ต้มไปสักพักหนึ่งให้น้ำเขาเดือดจัดแบบนี้ พอเริ่มมีกลิ่นหอมของใบเตยขึ้นมา ก็ตักใบเตยทิ้งไปได้เลยค่ะ น้ำที่เราต้มใบเตยเขาก็จะมีสีเขียวอ่อนๆแบบนี้ แล้วก็เบาไฟลง เดี๋ยวเราจะใส่เฉาก๊วยที่เราเตรียมเอาไว้ ก่อนจะใส่ก็คนแบบนี้ก่อนนะคะ นำน้ำเฉาก๊วยมาเทใส่ลงในหม้อทันทีเลย แล้วก็คนตลอดเวลาเลยนะคะ เพื่อกันตัวเฉาก๊วยเนี่ยเขาจะติดก้นหม้อแล้วก็จะไหม้ ไฟที่ใช้นี่ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน คนไปถึงก้นหม้อเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆเขาก็จะมีความใสมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะเริ่มข้นหนืด ช่วงนี้ก็ต้องคนให้ถึงก้นหม้อเลยแล้วอย่าหยุดมือ คนตลอดเวลา พอน้ำเฉาก๊วยเขาเริ่มเดือดแบบนี้ก็ปิดเตาไฟได้เลย แล้วก็คนต่อประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ จากนั้นก็ไปเทใส่ในถาดที่เราเตรียมไว้เลย ตอนเทใส่นี่ก็เทใส่แบบรวดเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวเฉาก๊วยเนี่ยเขาจะเซตตัวเร็ว เขาจะมีความข้นหนืดมากยิ่งขึ้น ถาดที่ใช้ก็ สิบคูณสิบ นิ้ว ถ้ามีฟองอากาศก็ช้อนฟองอากาศทิ้ง หรือไม่ก็เอาทัพพีแตะๆแบบนี้ฟองอากาศก็จะแตกไปเอง ใครมีไม้แหลมๆก็ใช้ไม้แหลมจิ้มเอาก็ได้ จากนั้นก็รอเฉาก๊วยให้มีความเย็นตัวก่อน หรือว่าใครจะไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้ พอเขาเซตตัวเย็นดีแล้วก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปกรอกใส่ขวด ชิ้นใหญ่ๆมากนะคะ ตัวเฉาก๊วยนี่หนึ่งถาดเราใส่ไม่หมดนะคะ ใส่แค่ครึ่งถาดกว่าๆ ถ้าใครจะใส่ตัวเฉาก๊วยนี่หมดทั้งถาดก็ต้องเพิ่มปริมาณน้ำที่เราทำน้ำเชื่อมเพิ่มไปอีก พอตัดตัวเฉาก๊วยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก่อน ไปเตรียมต้มน้ำที่ใส่ตัวเฉาก๊วยกัน น้ำเปล่า สองพัน มิลลิลิตร ใส่ใบเตยเพิ่มความหอม รอให้ใบเตยเขามีความหอมขึ้นมา แล้วก็น้ำก็เดือดแบบนี้ก็ตักใบเตยทิ้งไปได้เลย แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายไม่ขัดสี เจ็ดสิบ กรัม น้ำตาลทรายขาวอีก เจ็ดสิบ กรัม แล้วก็น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายโอเวอร์ทึง หกสิบ กรัม โอเวอร์ทึงนี่จะช่วยเพิ่มความหอมให้กับตัวน้ำเฉาก๊วยมากยิ่งขึ้น ความหวานนี้ปรับรสเพิ่มได้ตามที่เราชอบเลย คนน้ำตาลทรายให้ละลายเข้ากับน้ำก่อน พอละลายหมดแล้วก็ลองชิมความหวานดู ถ้าทำแบบพร้อมดื่มนี่ก็ไม่ต้องให้หวานมาก เพราะว่าเราไม่ได้ไปใส่น้ำแข็งแล้ว พอน้ำเดือดแบบนี้ก็ปิดเตาแก๊สได้เลย แล้วก็ใส่ตัวเฉาก๊วยลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน รอให้เขาเย็นตัวแล้วเราค่อยกรอกใส่ขวด หรือว่าใครจะกรอกตัวเฉาก๊วยลงไปในขวดก่อนก็ได้ แล้วก็กรอกน้ำตาม พอน้ำเฉาก๊วยเริ่มเย็นตัวก็มากรอกใส่ขวดได้เลย ใครมีกรวยหรือว่ามีที่ตวงแบบนี้ก็ใช้ที่ตวงนะคะ กะปริมาณให้เท่าๆกัน เวลาปิดฝาก็ดันลงไปจะมีเสียงกึกแสดงว่าฝาเขาเข้าล็อกแล้วต้องให้มีเสียงดังกึกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใครจะนำไปขายเป็นอาชีพก็ได้ขวดละสิบบาทหรือสิบห้าบาทแล้วแต่สถานที่ ขวดที่กรอกใส่นี่ก็สั่งซื้อทาง Lazada หรือว่า Shopee ก็ได้ แล้วก็ตามร้านที่ขายอุปกรณ์ทางเบเกอรี่ทางร้านเขาก็มีหลายไซส์หลายขนาดหลายแบบก็ลองเลือกดูนะคะ เฉาก๊วยเขาก็ยังมีประโยชน์อีกมากนอกจากจะแก้ร้อนในกระหายน้ำแล้วก็ยังแก้คลื่นไส้อาเจียนและยังช่วยขับเสมหะเบื่ออาหารแก้ตัวร้อน ยิ่งได้ดื่มในช่วงอากาศร้อนๆเนี่ยยิ่งสดชื่นมากพอใส่ขวดเสร็จก็ติดฉลากเพื่อให้ดูน่าทานน่าซื้อมากยิ่งขึ้น เวลาที่นำไปขายก็เอาน้ำแข็งโปะเยอะๆใครจะแช่ในตู้เย็นก่อนก็ได้ลองทำดูค่ะ ทานเย็นๆแล้วชื่นใจดีใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณค่ะ